นิทานเรื่องแสงจันทร์เหนือน้ำกับแม่แก้วตาแห่งคลองบางหลวง กาลครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมคลองบางหลวง ในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยารุ่งเรือง มีเรือนไทยใต้ถุนสูงหลังหนึ่งปลูกเรียงชายน้ำ เป็นที่อยู่ของแม่ค้าขนมไทยฝีมือเลื่องชื่อ และบุตรสาวผู้แสนงดงามนามว่า แม่แก้วตา แม่แก้วตาเป็นหญิงสาวที่ทั้งงามกิริยาและใจดี อ่อนน้อมถ่อมตนยิ่งนัก ทุกเช้าเธอจะช่วยแม่จัดสำรับขนมหาบไปขายที่ตลาดน้ำ และในยามเย็น เธอมักนั่งริมชานเรือน ปักผ้าและร้องเพลงเบาๆ ท่ามกลางเสียงจิ้งหรีดและแสงจันทร์สะท้อนผิวน้ำ ฝั่งตรงข้ามคลอง มีชายหนุ่มนามว่าคุณนที บุตรชายช่างเรือหลวง เขาเติบโตในอู่เรือ ท่ามกลางกลิ่นไม้ตะเคียนและเสียงค้อนเหล็ก คุณนทีมักพายเรือมาหาเก็บผักบุ้งใกล้ฝั่งบ้านแม่แก้วตา จนกลายเป็นความบังเอิญที่เกิดขึ้นซ้ำๆ
แม่แก้วตา เสียงเพลงของเจ้ารื่นหูนัก ฟังแล้วใจข้าก็สงบเหมือนสายน้ำยามค่ำ
ท่านขุนนทีล้อข้าเล่นหรือ ข้าเพียงร้องไปตามใจ ไม่เคยฝึกเลย
จากคำทักทายธรรมดา ค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นความผูกพัน แม่แก้วตาแอบวางดอกจำปีไว้ริมรั้ว คุณนทีก็พายเรือมาส่งขนมคืนทุกครั้งที่ซื้อ เธอรู้ เขารู้ แต่ต่างฝ่ายต่างเก็บไว้ในใจทว่าความรักในยุคนั้นไม่อาจเป็นแค่ความรู้สึก ครอบครัวของแม่แก้วตาอยากให้เธอแต่งงานกับหลานชายของเจ้าภาษีทอง ผู้ร่ำรวยและมีหน้ามีตาในราชสำนัก แต่แม่แก้วตาเงียบเสมอไม่ยอมปริปาก คืนหนึ่งกลางแสงจันทร์ คุณนทีมาจอดเรือใต้ชานอย่างเงียบงัน เขาเงยหน้ามองเธอที่ยืนอยู่พร้อมผ้าคลุมไหล่บางๆ
ข้าไม่มีทองคำ ไม่มีศักดินา แต่ข้ามีหัวใจที่ซื่อสัตย์ หากเจ้ายินดี ข้าขอเวลาอีกปี ข้าจะสร้างเรือหลวงให้สำเร็จ เพื่อจะมาขอเจ้าอย่างสมเกียรติ
แม่แก้วตาน้ำตาคลอ เธอวางมือลงบนขอบเรือ แล้วกล่าวเสียงแผ่ว
ข้าจะรอ ไม่ว่าท่านจะกลับมาด้วยเรือสำเภาหลวง หรือเพียงแค่เรือแจวลำเก่า ตราบใดที่ท่านกลับมาพร้อมหัวใจดวงเดิม ข้าก็พร้อมจะร่วมทาง
เวลาผ่านไป1 ปีเต็ม คุณนทีกลับมาพร้อมเรือสำเภาหลวงลำงามตระหง่าน และได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหมื่นช่างทองนที จากฝีมือที่ซื่อสัตย์และวิจิตรณท่าน้ำบ้านเดิม แสงแดดยามเช้าอ่อนละมุนทอดผ่านยอดไม้ลงมาสะท้อนผืนน้ำ เสียงฝีเท้าเบาๆ ของคุณนทีดังขึ้นบนชานเรือน เขาสวมชุดหลวงเต็มยศ มือข้างหนึ่งถือกล่องแหวนบรรจงแน่น ราวกับเก็บหัวใจทั้งหมดไว้ในนั้น เมื่อเดินมาถึงเบื้องหน้าแก้วตา เขาคุกเข่าลงช้าๆ เอ่ยเสียงนุ่มว่า แก้วตา เจ้าคือดวงใจของข้า เจ้าจะยินยอมเป็นภรรยาข้าหรือไม่แก้วตายิ้มทั้งน้ำตา ก่อนพยักหน้ารับเบาๆ คุณนทีจึงค่อยๆ เปิดกล่อง หยิบแหวนขึ้นสวมที่นิ้วนางข้างซ้ายของหญิงสาว รอยยิ้มของทั้งคู่สะท้อนแสงตะวันแรกของวันใหม่ เธอยิ้มทั้งน้ำตาและเดินลงเรือโดยไม่ลังเล เมื่อแก้วตาก้าวเท้าลงเรือหลวง มือเธอยังจับมือขุนนทีไว้แน่น น้ำตาแห่งความซาบซึ้งหลั่งพร้อมรอยยิ้มอ่อนหวาน เรือค่อยๆ เคลื่อนออกจากท่าน้ำ ท่ามกลางแสงแดดยามเช้าที่ส่องประกายเหนือผืนน้ำ เรื่องราวความรักของหญิงสาวบ้านริมคลองกับชายหนุ่มช่างเรือหลวงได้เริ่มต้นบทใหม่ ด้วยศรัทธาในหัวใจและคำสัญญาที่มั่นคงดั่งเรือหลวงลำงามที่พาพวกเขาสู่ปลายทางแห่งรักและชีวิตร่วมกัน ข้อคิดท้ายเรื่อง ความรักแท้ไม่วัดด้วยทรัพย์สมบัติหรือฐานันดร แต่เริ่มจากความซื่อสัตย์และเติบโตจากการให้โอกาส